ย้อนฟังพ่อโสพูดถึงวันหย่ากับแม่แตงโม แลกด้วยอะไรยอมหมดขอให้ได้ลูกมา พุดเดิ้ลปาจรีย์ผู้จัดละครและพิธีกรชื่อดังโพสต์อินสตาแกรมเป็นคลิปของพ่อโสคุณพ่อดาราสาวผู้ล่วงลับ แตงโมนิดาพูดถึงความรักความผูกพันระหว่างกันที่มีกันสองคนบนโลกใบนี้ โดยพุดเดิ้ลระบุผ่านแคปชั่นว่าอย่างน้อยน้องก็มีคุณพ่อที่รักน้องมากจริงๆ ขอให้น้องมีความสุขกับการได้กลับไปพบกับคุณพ่ออีกครั้ง หลับให้สบายนะคะแตงโม ในคลิปคุณพ่อระบุว่าเสียรถเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้คนเดียว ย้อนกลับไปวันที่หย่ากับคุณแม่ของเขา เรื่องทรัพย์สินมาคุยกัน ขอให้ได้ผู้หญิงคนนี้มาจะแลกด้วยอะไรยอมหมด โดยวิสัยที่เราเป็นลูกคนจีนไม่เคยทำงานบ้านแล้วเราต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันสองคน เสื้อผ้าก็ต้องเอามาซักเอง อาหารการกินก็ต้องมาเริ่มเข้าครัวทำเอง การเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวมันไม่ได้สมบูรณ์แบบไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะ แต่ถ้าเปลี่ยนการตัดสินใจได้จะเปลี่ยนไหม ตอบได้เลยว่าไม่เปลี่ยนเพราะว่าลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของเรา